สุ่มพลังวิเศษ คุณได้พลังอ่านใจได้
นี่ฉันได้พลังอ่านใจเหรอ ไปหาคนเชิญเข้ากลุ่มดีกว่า
สนใจเข้ากลุ่มเราไหม
สนใจ
นั้นเราถามเพื่อนก่อนนะ
โอเค
เมื่อไหร่มินนี่จะมา พูดปุ๊บมาปั๊บเลย
เราขอเชิญเพื่อนเข้ามาใหม่นะ
เหมือนกัน
มินนี่ เชิญ อลิส
สวัสดีทุกคนเราชื่ออลิสนะ
จีจี้ เชิญ โซอี้
สวัสดีทุกคนเราโซอี
เราชื่อจีจี้นะ
เราชื่ออลิสนะ
เราชื่อมินนี่นะ
เราชื่อเอย่านะ
สวัสดีเราชื่อข้าวหอม
ไปเล่น obby ห้าคนกัน
แต่กลุ่มเรามีหกคนนะ
มองด้วยนะคะสาวว่ามีกี่คน
ในใจ ทำไมต้องมีอลิสอยู่ด้วยเนี่ยแต่งตัวก็ไม่สวย
อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ว่าเธอพูดอะไรนะ
อะไรฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เธอพูดในใจไงฉันได้พลังอ่านใจนะ
แล้วเธอจะรู้เหรอว่าฉันพูดอะไรกับเธออ๋อ
นั้นถ้าเธออ่านใจได้ลองอ่านใจฉันหน่อย
ในใจ อยากกินส้มตำ
เธออยากกินส้มตำ
ถูก
ฉันก็ได้พลังอ่านใจเหมือนกัน
แต่มันมีคนเดียวที่ได้นะ
นั้นโซอี้ลองอ่านใจฉัน
นั้นไปเล่นอีเวทกันก่อน เดี๋ยวค่อยมาอ่าน
แต่ฉันรู้นะว่าใครโกหก เพราะฉันได้พลังจากคนโกหก นั้นไปเล่นกันก่อน เดี๋ยวค่อยมาจากคนโกหก
สามชั่วโมงผ่านไป
นี่โซอี้เธอไม่ชุบฉันเลย
ใครจะเห็นล่ะ ฉันวิ่งเร็ว
แต่เธอหยุดแล้วสมน้ำหน้าฉันนะ
ฉันไม่ได้พูดนะ
เธอโกหก นี่พาคนโกหกเข้ามาทำไมจีจี้
ไหนเธอบอกว่าเธอนิสัยดีโซอี้
อ่า ในใจโกหกดีกว่าว่าตอนนั้นเขาก็ด่าเราเหมือนกัน
รีบเตะโซอี้ออกเร็ว
ฟังฉันก่อนตอนนั้นอลิสก็ด่าฉันเหมือนกัน
เธอโกหกมินนี่แต่ออกเลย
เดี๋ยวก็
มินนี่ เตะ โซอี้
ไปเล่นเกมกันตัวปัญหาออกแล้ว
ทุกคนตอบเค
จบแล้วนะคะ กดใจกดติดตามไว้ด้วยนะค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆในตอนต่อไป บายค่ะ